สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดคุยกันหลังเกมวัตฟอร์ดพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีความสุขครับผมของแฟน Wolves ยิงได้สักทีนะครับผมจากที่ยิงไม่ได้มา 3 เกมแล้วก็เก็บ 3 แต้มแรกของตัวเองมาได้นะครับผมอันดับแรกเราไปพูดคุยถึงรูปเกมที่มันเกิดขึ้นในเกมนี้ก่อนนะครับก็ ครึ่งแรกนะครับ Wolves เล่นเหมือนเดิมกับที่เล่นมา 3 เกมเลยครับบุกเข้าใส่วัตฟอร์ดเหมือนเดิมครับไม่กลัวเหมือนเดิมนะครับผมโอกาสครองบอลเนี่ยครองบอลไปได้มากกว่าถึง 60-40% แล้วก็โอกาสยิงทำไปได้ถึง 8 ครั้งนะครับน้อยกว่าโอกาสที่เจอกับแมนยูไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับผม โอกาสยิงตรงกรอบก็มีมากถึง 3 ครั้งก็คือบกดดันยิงเข้าใส่เหมือนเดิมนะผมเหมือนกับ3เกมที่ทำมาแต่ว่า ก็ยังทำประตูไม่ได้นะครับผมโอกาสยิงจ่อๆที่ดูอันตรายมีอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งเองนะผมที่ ดูจะได้ประตูแต่ว่าก็โดนผู้รักษาประตูของวัตฟอร์ดครับผมบักแมนปฏิเสธประตูไปทั้งหมดเลยนะครับผม ครึ่งหลังมีการแก้เกมนะผมในนาทีที่ 60 โดยการส่งหวังฮิชานลงมาแทนฟรานซิสโกติงเกานะครับผมลงมา เล่นนะครับผมแล้วก็ได้ประตูลูกแรกครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของกองหลังของวัตฟอร์ดนะครับผมเป็น เฟอร์นันโดมาเซลนะครับผมเปิดไปที่หน้ากรอบเขตโทษแล้วกองหลังของวัตฟอร์ดมงพยายามจะมงสกัดแต่มงผิดเหลี่ยมนะผมไปเข้าประตูตัวเองนะครับทำให้ Wolves ขึ้นนำไปก่อนนะครับผม1-0แล้วก็ประตูที่2นะผมได้มาจากตัวของหวังฮิชานเองนะผมเป็นเดนิเอลโพเดนส์ครับผมเปิดไปให้กับเฟอร์นันโดมาเซลแล้วก็มาเซลพยายามซัดเข้าประตูนะครับแต่ว่าติดบล็อกแล้วกระเด็นไปหาหวังฮีชานพอดีแล้วก็ซ้ำจ่อๆเข้าประตูไปเป็น2-0นะครับผมแล้วหวังฮีชานก็กลายเป็นนักเตะของ Wolves คนแรกในฤดูกาลนี้ที่ทำประตูได้นะครับผมโดยเขาใช้โอกาสในเกมนี้ไปเพียงแค่1ครั้งนะครับผมแล้วก็เป็นประตูเลยและหลังจากนั้นก็ไม่มีโอกาสทำประตูอีกเลยนะครับผมหวังฮีชาน ผู้เล่นของ Wolves ที่ส่งมาเป็นตัวสำรอง2คนในเกมนี้สร้างโอกาสได้ทั้งคู่นะครับทั้งเดนิเอลโพเดนแล้วก็หวังฮีชานโพเดนจริงๆก็เกือบได้แอสซิสต์นะครับผมแต่ว่ามาเซลยิงไม่เข้านะครับผมแต่ก็ได้หวังฮีชานที่เป็นคนซ้ำเข้าไปนะครับผม ก็จบเกมนะครับผมรูปเกมโดยรวมในเกมนี้ครองบอลไปถึง 56% แล้วก็สร้างโอกาสได้มากถึง 14 ครั้งนะครับผมก็ พอใจผมเกมนี้ครองบอลได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่า วัตฟอร์ดก็บทกดดันแดนกลางของเราได้ค่อนข้างดีนะผมการจ่ายบอลการอะไรเกมนี้ดูจะ drop ลงไปเลยนะครับผมแต่ว่าก็ ยังสามารถสร้างโอกาสแล้วก็เจาะทำประตูได้ถึง2ประตูนะครับผมเกมนี้ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับผมทำให้อันดับของ Wolves นะครับผมตอนนี้ขึ้นจากอันดับ 18 นะก่อนเกมขึ้นมาอยู่ถึงอันดับ 13 เลยแล้วก็ลูกได้เสียเหลือแค่ -1 แล้วนะครับผมตอนนี้ ก็สถานการณ์ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม เกมนี้นะครับผมผู้เล่นที่ต้องชมเลยแล้วก็หลายๆสื่อเนี่ยมอบให้เป็น Man of the Match เลยนะครับเกมนี้ก็คือรูเบน เนเวสนะครับผมคุมแดนกลางได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมรูเบน เนเวสมีสถิติในเกมนี้ทั้งหมดก็คือเป็นผู้เล่นที่สัมผัสบอลมากที่สุดในสนามนะครับผมที่ 86 ครั้งนะครับผมแล้วก็ จ่ายบอลสำเร็จที่ 63 ครั้งนะครับผมมากที่สุดในสนามเหมือนกันแย่งบอลคืนได้ 9 ครั้งนะครับผมแล้วก็สกัดบอลหรือ tackle เนี่ยได้มากที่สุดในสนามอีก 5 ครั้งนะครับผมก็คุมเกมรับได้ค่อนข้างดีเลยส่วนคู่กับเขาจอมซินโยก็มี key pass ถึง 4 ครั้งมากที่สุดในสนามเหมือนกันนะครับผมก็เป็นคู่กลางที่ดีมากๆเลยของ Wolves นะครับผมในตอนนี้นะครับ อีกคนที่ต้องชมก็ต้องเป็นโจเซ่ซาครับผมโจเซ่ซา มีจังหวะหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงของวัตฟอร์ดได้ 2-3 ครั้งนะผมในครึ่งแรกแต่ก็มีโจเซ่ซาเนี่ยฟอร์มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะผมจากที่โดนจุดโทษไปนะผมในเกมที่2ก็ ดูจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้มากขึ้นนะผมเกมนี้ก็คลีนชีทด้วยผมก็ต้องชมกองหลังของ Wolves 3คนด้วยโรแบงซาอิดคิวแมนแล้วก็โคดี้ มีโรแบงซาอิดนะผมบาดเจ็บช่วงท้ายเกมไปนิดนึงด้วยนะผมจากจังหวะปะทะกันแล้ว หล่นลงมากระแทกกับพื้นค่อนข้างแรงผมก็เจ็บแต่ว่าเจ้าตัวก็เล่นต่อในท้ายเกมได้นะผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เกมนี้บูโนลาสชมหวังฮีชานด้วยนะครับผมเขาบอกว่าประมาณว่าแม้เจ้าตัวเนี่ยหวังฮีชานเนี่ยจะซ้อมกับทีมไม่เยอะแต่เขาก็ดูวิดีโอการเล่นของทีมนะผมดูแล้วก็เหมือนหาจุดเข้ามาปรับแก้แล้วก็ช่วยยกระดับทีมได้นะผมเกมนี้หวังฮีชานประตูที่ได้เนี่ยเกิดจาก ไหวพริบของเขานะครับที่เข้าไปอยู่ในจุดตรงนั้นนะครับผมที่ ไม่มีใครแล้วก็ว่างพอดีเลยครับตรงนั้นที่บอลกระชอกไปหาเขาและไม่มีใครประกบเลยตรงนั้นหาพื้นที่ได้ดีมากครับผมหวังฮีชานแต่ว่ารูปเกมโดยรวมของหวังฮีชานเกมนี้ยังเล่นได้ไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเท่าไหร่นะผมก็ซ้อมแค่2วันนะครับผมแต่ก็ทำประตูได้ก็ถือว่าโอเคมากเลยผมเป็นเดียวที่คุ้มค่ามากครับผมของ Wolves ในเกมนี้ส่วนหน้าเป้าคนเดิมของเรานะครับลาอูคิมิเนส เกมนี้รูปแบบการเล่นของเขาถอยต่ำลงมาเป็นเหมือน false nine เลยด้วยซ้ำนะผมถอยต่ำขึ้นมาช่วยเกมแดนกลางมากขึ้นนะผมแล้วก็พยายามทำจังหวะให้เพื่อนทำประตูหลายครั้งมากลูก ตอกส้นของเขานะครับผมก็สร้างโอกาสยิงให้เซเมโดได้ด้วยนะผม แต่ว่าก็ยิงไม่เข้าไปเซเมโดมีโอกาสยิงจ่อๆถึง2ครั้งนะผมเกมนี้แต่ว่ายิงไม่เข้าก็น่าเสียดายนะผม คิมเนสพยายามปรับตัวลงไปสร้างเกมมากขึ้นแล้วผมไม่ได้รอยิงเหมือนเดิมละ ก็อาจจะต้องค่อยๆปรับตัวกันนิดนึงครับผมลาอูคิมิเนสหลังจากที่เจ็บไปนานนะครับผม อาดาม่าเกมนี้ก็ สำหรับผมถือว่าเงียบนะผม มีจังหวะเลี้ยงลุยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสร้างอันตรายไม่ได้นะครับผมติงเกาก็เช่นกันมีโอกาสยิงมีโอกาสมงจ่อๆแต่ว่ายิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูซะส่วนใหญ่เลยนะผมก็ต้องปรับหน่อย ส่วนโพเดนที่ลงมาเป็นสำรองแล้วทำประตูและเกือบทำแอสซิสต์ได้เนี่ย ผมว่าโอเคเลย จังหวะลุยจังหวะอะไรเขาอาจจะยังไม่เหมือนเดิมนะผมแต่ว่า vision ในการจ่ายบอลเขาค่อนข้างดีเลยนะครับผม ก็เกมที่คนต้องชมก็คือมาแซนะผมเกมรุกของเขาค่อนข้างดีมากแต่ว่าแผลไปเรื่องเกมรับเนี่ยเกมนี้เจอกับอิสเมลาซาด้วยก็โดนเผาเละอยู่เหมือนกันนะผมมาเซล ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปแล้วผม นัดหน้านะผมจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน น่าสนใจเลยครับว่า3ประสานแดนหน้าของเราเนี่ยใครจะได้ลงโพเลนก็ฟอร์มดีฮีชานก็ฟอร์มดีนะครับผม ลงไปสำรองทั้งคู่ด้วยก็ต้องดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าจะจับลงเป็น 42 เลยอัดแนวรุกเข้าไปเลยก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้ก็เชื่อว่า น่าจะทำให้แฟนวูฟหลายคนมีความสุขได้แล้วครับผมก็สู้กันต่อผมเกมหน้า ก็ฤดูกาลนี้หวังอันดับที่ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วแหละครับผมก็ สู้ๆครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ